สวัสดีครับ พวกเรา We Love Hatyai นะครับ วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีการโหวตนะครับให้กับเมืองหาดใหญ่ของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดระดับโลกนะครับ วิธีการโหวตง่ายๆนะครับ วิธีแรกนะครับ ท่านสามารถเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท we love hatyai city dot com นะครับ หน้าเว็บไซต์จะมีปุ่มโหวตสีฟ้า ให้ท่านได้กดปุ่มนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีปุ่มโหวต now อีกครั้งหนึ่งท่านกดปุ่มยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการโหวตให้กับเมืองหาดใหญ่ของเรานะครับการวิธีการโหวตวิธีนี้ท่านสามารถโหวตได้นะครับหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งวันต่อหนึ่งครั้งนะครับ
และอีกหนึ่งช่องทางการโหวตนะคะ คือโหวตผ่าน Instagram ค่ะ โดยการอัปโหลดรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น วันนี้เราปั่นจักรยานไปตลาด ปั่นจักรยานไปโรงเรียน หรือการรีไซเคิลขยะค่ะ และก็เม้นใต้ภาพนิดนึงค่ะว่าเป็นกิจกรรมอะไร และพิมพ์ข้อความ แฮชแท็ก we love Hatyai ค่ะ
ครับยังไงก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับ มาร่วมกันโหวตให้กับเมืองหาดใหญ่ของเรา เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดระดับโลกกันด้วยนะครับ จากพวกเรา We Love Hatyai เย้